บ่ดุง
อ่ะอ่ะบาหนึ่ง
บักหนึ่งวันนี้ได้เกาะ
หนึ่งเหตุยังตีลังกาบ่
บักหนึ่งวันนี้ได้เกาะ
อ่ะตีลังกาให้อันพี่น้องมึงดู
บักหนึ่งเห็นยังเกาะ
อย่าตามน้องอย่าตามน้อง
แม่หนาเข้าไปได้แล้ว ตาดำ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เป็นกันกา
โอ้บักหนึ่งเห็นยังเกาะพิ้ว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 อย่าดื้อลูก
มาเห็ดเลยแม่น้ำ
ป่าลุงที่ดังกา
เรียนให้แม่
ใช้สบายดีหรือยัง
สบายดี
บักหนึ่งสบายดีหรือยัง
สบายดีป่าลุง สบาย
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
สบายดีพี่น้อง
เอ
ให้เอื้อย
อเก่งเก่ง
จ้า
เออเก่ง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 
มานั่งพี่มัน มานั่งพี่อีเนตไปใช้ละเนต
บักหนึ่งเห็ดยังอ่ะน่ะ
กินน้
ฮะ
กินน้
บักหนึ่งเห็ดยังเด
มาแม่สิเอาใหายมามันสิเหียมามา
้
ยิบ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 จุงค่ะ
มาลงมา เอาลงอ่ะเอา
อ่าโทษเล่นกันสนุกสนาน
บ่ได้ว่า เออ ผู้ผู้เฒ่าไปแห้งนะ
เห็นน้ เห็นน้ ละ
มานะแม่จัดมานะแม่มา
อีละ
ป้าเด้ป้าหลังเด้
อย่าไป
เออมาเรียนแถว
บักหนึ่งบักหนึ่ง
มาเรียนแถวลูกมาเรียนแถวมามามาลูกมา
บักหนึ่ง
หานเกียรตินั่นลูก
อ่าน
หานอย่าดื้อกว่าหมู่ลูก
เ
เออเห็ดหยังเกาะเห็ดหยังลูกนั่งเรียนแถวเห็ดหยัง
เรียนแถว หลายเหตุยังลูก
บ่ บักหาน
บดาบักเด็ก
บักลาสิเป่าเค้ก อ้าเสา
โอ้ แต่แต่เด้
กินก็เด็กโด
สิกินเค้กโลดวันเกิดไปลูก
มันเกิดบักหนึ่ง
วันเกิดอาหารลูกวันเกิด
มัน
วันเกิด
มันมันเกิด ไอ้หนึ่ง
อาหาร อ่าตัวบ่เอาอาหารเลย
โอ้ย
ไอ้เกิดไอ้หนึ่งเลย
วันเกิดบักหนึ่ง เฮ้ยนี่แต่วันเกิดเพิ่น
บา กดไอ้ไอ้
เออวันเกิดไอ้หานบ่
เออ
บากดบัน
ผู้เป็นนางเลี้ยงกันกับอ้ายผู้
อ่ะเรียนลูกหล่ะเรียนแถว
นักไอ้บิว
ไปเรียนพุ่นไปเรียนกัน
อ่านางเลี้ยนนางเลี้ยน
เรื่องกันเรื่องกัน
เออนางเลี้ยนเออ
เออน้องยังหูจักเรียน
โอ้ วัน
อ่ะสบายดีสิสบายดี
โอ้ย
สบายดีป่าลุง
ลูก
งามเด้
โอ้ยงามงามงาม
สบายดีพ่อน้อง
น้องดิววันเกิดไผลูก
มันเกิด
ไอ้ฮาน
มันเกิด ใคร
วันเกิดใคร
มันเกิดมันเป็นใคร
ไอ้ฮาน
วันเกิดใคร
ไม่ใช่ถามว่าวันเกิดใครลูก
มันเกิดใคร มัน
ไอ้ฮาน
ใคร
โอ้ย
มันเกิดใคร
เบิ้งเบิ้งไอเดียวบ่านี่เออไอไอไอหนึ่งป้าสิถามวันเกิดไผลูก ฮะ
มันกดบางหนึ่ง มันมันกดไก่
พอดีๆวันเกิดอ้าย
มันกดไอ้ยิว มันกดบ้าดัง
บอก
มันเกิดป้าดัง ว่า
เตรียมมาแล้วบ่มาปิดไฟนะแม่
เอาปิดเอง
เอาไปนอกพุทธเจ้าพรบ่เป่าคันสุดเกิน
เออ มึงกระถาเป่าตีหาน
คือรอเท่านั้น
เด็กได้เด็ก
อ่าเออเป็นเค้ก
ไปนั่น
แน่
เอามา
แน่
นะ
แน่คือมืดบ้านนี่
เฮ้ยหลา
เออ
เอออ้าวอ้าว
อ่ะอีหยังอ่ะน่ะ
คือเป็นสัตว์เฮ้ย
เด็ก
เค้กเอาหุ้มหุ้มหุ้มก็โอ้อันนั้นพัดลมปิดก่อน
หุ้มเขาหุ้มเขาลูก ปิดพัดลมเนี่ยนะ
ปิดพัดลมก่อน
มัน
เออ
มัน
เอาห้องเพลงห้องเพลงก่อนลูก
เอาลองเพลงลองเพลงเข้ามา
มา
เข้ามาเข้ามา
เอามา
โอ้ยเทียนดับ
ได้กินเค้ก
เอาเสียบไม้เทียนน่ะเสียบไม้บ้าง
เอวี
เอาเอาเอาก่อน
เอาห้องเพลงก่อน
เอาห้องเพลงเอาตบมือตบมือ
ตบมือตบมือ Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่าบ่
เป่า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 
เป่า นี่เอาเป่าไอ้หนึ่งกระเป๋า
โอ้ย
เออเออเปิดไฟลูกบาทนี่เด้อหาบ่วง
นี
เอาก่ระโตกลูกเอาโตก
เค้กอีหยังคือเป็นอันนี่อันนี้
คือดำอย่าเผาอย่าเผาไอ้หนึ่ง
หา นเค้กยังหานช็อกโกแลต
เขาเอายางอุบหุ่มกระดออันนี้
ใหญ่อย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจับนั่นทดสอบ
อ่ะแตะ
เออน้องบดบายเบิ่งเอาบ่วงมาลูกล่ะเอาบ่วงมา
ชิมชิมชิม
ยัง
เออ
ดู
โอ้ยหานเออ
เอา
ช็อกโกแลตลูก โอ้ยอย่าเตะก้อนเค้กเยอะ
อย่าเผาลูก เออกินกินเค้ก
เอาอะไรมาเอาเอากระโตกมาก่อนลูกมันสูงเออ
นี่
บ่ต้องเอาไรอันก็ได้ลูกหลา
ถอดออกเออถอดออกถอดออก
อืม
กับอัน
ถอดจ้าลูกล่ะ อย่าเผาโอ
ตักนำกันก็ได้
อืม้
ย
เปิดพัดลมมีละวันนี้
เออเปิดพัดลมลูกฮ้อนเด้ อ่ะ
โอ้ย นั่งลงลูกนั่งลง
บ่ผูกแขนก่อนบ่นอ
นั่งลงลูก
ผูกแขนก่อนนอจัง
นั่งลงลูกนั่งลง
ผูกแขนก่อนเลย ผูกแขนก่อนจัง
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลงผูกแขนให้ บวกบักหนึ่งพังไหน
อย่าพาลูกอย่าพาบักหนึ่งบักหนึ่ง
นั่งลงบักหนึ่ง
บักหนึ่งนั่งลง
เลียเลีย
เอามาผูกแขน
อมอมนิ้วอมนิ้วนะอม
บักหนึ่ง
ผูกแขนก่อน
อมนิ้วอมนิ้ว
นั่งลงลูกหล่ะ นั่งลงเอา
อมนิ้วลงอมนิ้วโอ้ย
เอาผูกแขนให้อาหารก่อน
นั่งลงบักหนึ่ง
อาหารแบบ
นั่นน่ะสิเซ็ตแต่ไพ่ไหนอมนิ้วจับอมนิ้วเอาเซ็ตบัดนี้
ไข่เลย ฮึ
โอ้ยจะแม่นเด
อย่าพาวลูกอ้ย่าพาว
พิวพิวพิวลูก
เลย อยู่ในวันเกิดได้
เน็ตเน็ตไปเอาขนมถุงใหญ่มาถุงหนึ่งไว้ลูกไว้
อยู่ดีมีแห
น้องฮันอยากได้หยังวันเกิด
งหายพยาธิโรคค่ะ
อยากได้หยัง
ให้มันให้ยื
ฮะ
น
อยากได้ขนมหยัง
ทางในบักหนึ่งเอาเงิน
อยากได้ขนมหยัง
เบิ้ง
ได้อยากได้อยากได้
มาหน่อยแม่
ฮะ
เอื้อเนตเอื้อน้ำคือบ่มา
อยากได้ขนมหยัง
เออ
อยากได้ขนม
เออ
อยากได้หยังจ้ะ หึ
อยากได้ยัง
ดักได้กากากนอน
อยากได้หยัง เออไอ้หนึ่งนี่ดีว่ะ
เอามาไอ้หนึ่ง
นะหนึ่ง
ผู้ใครไป
หนึ่ง
โอ้ขนม
ผู้หาพี่ก่อนเป็นไง
ไอ้หนึ่งมันดีนะอยากได้ขนมฮ้อนโลด
บ่พูบ่พูก็ได้ของมันเกิดอาหารผูกอาหารก็พอละ
เอ
สวัสดีครับ
อผู้ให้ลูกให้หลานมาลูกหลาน
เออ ผูกอาหารผูกให้แต่อาหารนะ ผูกให้แต่อาหารนั่นแหละเอา
บ่ให้บ่อน
เอาผูกผูกจ้าเจ้าว่าสิผูกละกะ
ผูกเบิดนี่แล้วลูกหลานเลยเด้อให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเขามาเด้อพี่เอ้ยอยู่ดีมีแห้ง แข็งแรงตึงตึง
มันแข็งแรงโพด
ลำไส้
ให้มันอยู่นิ่งๆมาสิ
อยู่ดีมีแห้งหำเฮียนให้ได้ที่หนึ่
อืม อย่าไป
อย่า
ง
หันไป
เฮ็ด
มันเยิน
นี่
กินหยังหาน
มันเยิน
สิกินบ่บ่อยากได้หยังวันเกิดน่ะ
ได้นะ
มาอีหลา
มันมันมันบ่เฮ็ดบ่ลูก
นี่ได้ขนมถุงใหญ่
บ้านนึงรักอากะนุ
กินเค้กก่อนมาลูกหลามา
ตรงบ่มี
มาลูกอ้าว
บ้านดักบ้านนึกรักป่าน้อยแท้น่ะ
เออ นี้คนนี้ดีกว่าเขามาเด้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิแกะนี่
อ หลาเอ
มันราย้การนี่
ยอยู่ดีมีแห้ง
ใช่ไหม
วันเกิดไอหานกะให้อยู่ดีมีแห้งเบิดทุกคน
เบิ่งเบิ่ง
ให้เฮียน เก่งๆได้ที่หนึ่งทุกเดือนมันเยินมันเยินลูก
เฮ้ยเพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งแค้นเอื้อย
หอยผิวมันจะ
เพิ่นบ่ทันได้เด้อะ
ไอดิวบานนี่
เท่าหนึ่งหันนะเพิ่นบ่ทันได้
ไอดิว
บ้านบ้านกินขนมบ้านนี้
โอ้ย หนึ่งถูกน้ำหลัง
<laughs> บักหนึ่งสิกินขนมบัดนี้
เขาบอกกินขนม บ้านกิน
บ่อยากก็บ่กิน
ขนมโอ้
อืม
เดียว
อืมโอ้เยี่ยมโลดโอ้ย ไอ้หนึ่งมันตาแพงได้ไอ้หนึ่ง
เยี่ยมบ่
บักยังจะกินขนมกัน
มา
อ่าบักหนึ่งอยากกินขนม
ไอดิว
บักหนึ่ง บักหนึ่งนะมีแต่แนวอยากเนาะบักหนึ่งนะเนาะ
ดิวดิว ดิวมาลูกหลามา
ใส่จานหน่อยลูกใส่จานหน่อย
ดิวดิว
โอ้ยทุทุ
โอ้ยลูก
เออ
ทุลูก
อะทุทุลูกทุ
ลูก
อ้าว
อ่า มามาหน่ะก็เฮ้ย
ให้แม่ยายผูกให้
อย่ามา
อันนี้ก็
โอ้เสือ
ให้แม่ผูกให้ลูก
ก็เสือแม่ใหญ่ก็คือตึงแต่ว่า
ก็เสือแม่จากโซนม
เออหายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเก่ามาเด้อทำเออ
โอ้เยอะก็มือ
หาย
ทุลูกทุ
อยู่ดีมีแห
โอ้ยงามแต่ในมือลูกคอยกันได้
้ง
อืมทุ คำหูเบิดทุกคนเด้อ
ยืน ทำหูเด้อ
คำหูเบิดทุกคนเด้อ
มันยืนมันยืน
สาธุ
มาบู
ไอ้หนึ่งบาท
<laughs>
เออก็ได้เงินแต่ว่าอัน
มันก็บอกต่อ
บ้านบ้านเกิดอันนึง
เออ
นึง
เออ
อ่ะลูกหลา
ผูกแขนให้ไอ้หนึ่งแหน่เออโอ้ย
โอ้ยลูกข่อยบ่ทันหอดก็ได้
เออบ่ทันฮอดคิวบักหำนางน้อยผูกน้ำลังหมู่
ลูกหลาน้อยมามาลูกหลามา
เอาไป
ปองว่างก็ลูกเงินน่ะน้องหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งมามาผูกก่อน
ในใหญ่กับปู้สลัดกันเนาะเอาเงินติดกันกับข้าวให้ลูกน่ะ
เอ ออยู่ดีมีแห้ง ให้กันนี้ให้กันนี้ดีกว่าเขามาเด้อลูกเอ้ย
เอายังวะ
แขนหับจับแขนเอาให้อยู่ดีมีแห้งเป็นคำฮู้
นั่นแหละตัวก็ได้ลูกเออนั่นก็ได้อันนั้นก็ได้
เด้อ
คำหู้เด้อลูกเด้อ
เป็นคำฮู้
คำหู้เบิดทุกคนเด้อ
อยู่ดีมีแห้งขาแข็งแรงตึงตึงให้มันให้
โอ้ยนั่งลูกโอ้ยนั่ง
เอ
ยื
อ
น
มันเอบีดูดูดู
โอ้ย เน่น้ำเด้บ่ผูกแขนบ่เน่
บอกเด็กดู
ปากกันนะ
น้ำ มาแน่แม่
เป่าเค้กโลดเป่าเค้กโลด
เน่ เอามาน้ำสิผูกให้นี่ อ่า
เป่าเค้กโลดเธอวะ
เออหายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขาเออ
เก้าบาทบุก
อยู่ดีมีแห้ง
ตัวอิสา
แข็งแรง
หาร
พอแล้วลูก
ตึงตึง
สำรวมในหาร
หมันให้ยืน
บ่ทอไอ้หนึ่งจ้ำ
อืมนี่
นี่นั่น
โอน
แต่กูได้หลายๆเฮาบ่ได้หาพันกีบ
อ่า เออหายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่า
วันเกิดเลยวัน
อยู่ดีมีแห
วันเจ็บขอ้งแม่เขาเหมือนวันเจ็บเขาก็ได้ลายเลย
ง แข็งแรง มันให้ยืน
ตอนเราเกือบตายนะมื้อนี้
นั่นนั่น
เออกินเค้กแล้วจัง
เออเค้กกับบ่แล้ว
เอาลูกชิ้นย่อลูกชิ้นมาใครที่กินตัวได้ก็กิน
อ่าหนึ่งหนึ่ง
เนาะ
บอก
หนึ่งเลี้ยวนะเลี้ยวนะ
แซ่บอยู่หนึ่ง
บอกแล้ว
ไปหดหน่อไม้นั่น่
อีแม ผู้แค้นให้หนึ่งมึงดูหลัง
พัง พังไปหดชวนนั่น
สตอ
จักหน่อยบางหนึ่งก็ได้กินแล้ว บางม่วงจักหน่อยบางหนึ่งก็ได้กินแล้ว โอ้ย
เพราะเป็นแท้
ว่าเป็นยังวะเฮ้ย แงนขึ้นมันกกลำไยหั่นน่ะโอ้
ยายมันไปอยู่เอา
บางหนึ่งที่ได้กินแล้วมันดอกหลายเด้เฮ้ย
กินได้สะ
แต่ปู้
อ่ะกินลูกกิน
มึงดูพุงจะสิแตก
กินกินยังคือแสบคือนัวแต่
น้องกินน้ำหมดนะ
กินเบิร์เบิร์ดว่าวดูฮะ ว่าวดู ว่าวให้ป้าพังดู
ว้าวดูป้าสิปิดคลิปแล้วนี่
ดูดูดู
เอาไหม
เอาว่าไม่ป้าบ่ได้ยิน
นั่นมันอยู่เร็วเอา
ว่า
อืมมันสอ
เอาไปเบิร์ดอีหยัง
เอดูดูดู
เฮ็ดที่มันจะเปื้อนลูกมันเปื้อน
กลางกลาง
<laughs> Happy birthday to you.
ผมเปิดหนาเอ้ย
กินได้กินได้หรอกกิน
หนึ่งเอ้ย
เอื้อยยังนะลูกเอื้อยยังนางเฮียงกันน่ะ
เอ้ยยังอันนี้
อ้วย
เอื้อยยังลูก
อ้วย
อย่าใบหัวอย่าใบหัวอย่าใบหัว
เอื้อยยัง
อ้วย
โอ้ยบ่ฮู้ชื่อเอื้อย
บ้าลูกบ้าเอ้ยบ้า
อ้วยบ้า
ลูกไป เออ
มากินน้ำแหน่เค้กจะมาแซ่บแท้เค้กช็อกโกแลต
อืมไป
ตาลูกชิ้นฮอทดอกมาละบาด
เออหิมะหิมะ
กินไปจุกพุ่งมาสิ
โอ้ได้สิมีท้องใส่บัดนี้
เป็ด
กินลูกกิน
เนี่ยได้ลูก
เอากระมัง
เป็ด
หึหึ
เป็ดกิน
บริจาคให้ได้ลูก ฮะ
กิน กิน กิน
ขอบใจแล้ว อืมนำมาป้อนป้า
ข้างแน่ป้าเมา
อืม
เจ้าว่าเต็มอยู่บ่ลานชายจ้ะ
อันไหน
วันเกิดเฮานั่นอยากได้วาว บ่คือชาวบ้าน
ปานบนุตาเดนเบา
แต่เก่าอยากได้เงินได้คำอยากได้วาว
ปานนุตาเดน
มาเด้อ
อ่ะมา
กินลูกศิษย์นำกัน
จะแม่นมา
ดีป่าลุง
จะแม่นมาหัวจะน้ำตาแตกออก
สบายดี
ดา
สบายดี
บาย บาย
อืม
บายนาง
อืม
ป้าเมาสิจบคลิปแล้วเด้อ
กินกิน
คลิปยาวแล้วป้าเมาจบกว่าเด้อ
โอ้ย
มันลูกชิ้นยังว่าขาวๆนี่
ไหน
คือหอมแท้คือหอมแท้หอมนมนะ
อือหอมนมนางลง้
โอ
ชีสบ่ลูก
อยากกินเค้กเด้ลูกอยากกินเค้กเด้
ป้าตัวเสียป้าให้ป้าจำเอาแม่ป้าเมา
อ้าวมาหายป้าอีกเลย
อ้าแม่อ้าแม่
มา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 ก่อนป้าอีกเลยมา
กิน
อ่าฮะ
เบ็ด เบ็ด
อืมอร่อยอร่อย
เบ็ด
เผ็ดบ่ลูกบ่
เบ็ด
ขอบใจเด้อแซ่บเลยเนาะ
มาแซ่บเราทุกคนร้อยลูกร้อย
อืมบักหนึ่งมัน
น้ำ
บักหนึ่งมันบริการเอามาป้อนป้าอีก
แซ่บอะไร ลูกชิ้นไก่นะแซ่บ
เด้ตัวนี้เด้เอาให้ป้า
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
ชอบกันเดียว
ดำ
เอ้ย
นางกิน
อยากจำแจวมาให้ป้าอีกเด้
อืมเบิ่งเด้อ
อะไรเดียว
โอ้ยมึงแน่หลัง
ต้องให้มันเสด็จก่อน
เบิ่งอยู่เด้อเบิ่งอยู่เด้อ
อืม
มันเสด็จก่อน
มือละหนึ่ง
กูยันหวดหนมืออยู่
เอาไปให้
ไปหอตรงมือ
อืม
ยิบเอาไปให้พ่อแล้วลูกละป้าพ่อแล้วป้าเพชรแห้ง
หึ
ตัวนี้แซ่บค่ะ
ป้ามาอีกเลย อืม
ก็นำบ่พอื
อ มตายกูตายแบบ อืม
เนาะ เอาปิ่งก่อนห่อ
บังอายุนะ บังอายุนี่บ้า กินหัวเดียว หนึ่งนั่งหนึ่งนั่ง
ป้อนกูแน่อ้ายวะบอก
ป้อนกับป้านะ
เดี๋ยวไปบอกไอ้หนึ่งพ่อนบ่ลูก
เนอะ
โอ้ยจะเห็นนั่นน่ะลูกเห็นนั่นนั่น
น้ำจิ้มมันหวดมือเรียบเบิด
ไปล้างก่อน
ไปล้างก็ไปลูกปะ
เอาน้ำล้างให้ไปลูกละ
ล้างก็เด้อจะมาอมใหม่
น้ำเอ้ยล้างให้น้องนะ นะ
ป้อนป้อนกูแน่บอก
โอ้ยนะ อายกันนะ
แม่ไข่เบิ่งอยู่แม่ไข่เอ้ยกินลูกจีนเด้อไปเอิ้นแม่ไข่ไป
เอาว่าวป้าสิจบคลิปแล้วนี่เอาว่าว
ว่าดู
โอ้ย ว่าวดูลูก
แม่ แม่กัน นะ นึงนึงดู
เอาเอิดเอิดแม่เอิดแม่แม่ขายเอา
แม่ไข่เอ้ย
โอ้ยปิดคลิปก่อน
แม่เด็กเออนี่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาพี่มาพี่
อ่ะ
มาพี่
คลิปนี้ป้าเมาจะขอจบไปสำนี้ก่อนเด้อ
มือมันเกิดไอ้หน้านี้
ขอให้ทุกคนมีความสุข คำหูเด้อน้องหานเด้อคำหูเด้อเบิดสุขคนเด้อ บาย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 น้องหนึ่ง
บ๊ายบายเนอะ
บายบาย บายบายน้องดิวน้องดิวบายบายลูกบายบาย
งามแต่เด้อจะบ๊ายบายนะ